กลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สิ่งที่เราทำในโครงการนี้เนี่ยก็คือการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Digital Wallet แน่นอนอย่างแรกของวัตถุประสงค์คือเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจดิจิทัล ระบบลงทะเบียนร้านค้า ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าร้านค้าเนี่ยที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยไม่ใช่ร้านโชห่วยนะครับถ้าเป็นโชห่วยก็จะเป็นโชห่วยที่เล็กมาก แต่จะเป็นลักษณะของแผงลอย เป็นลักษณะของรถเข็นหมูปิ้งเป็นต้น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ซึ่งร้านเหล่านี้เนี่ยไม่เคย register ไม่เคยลงทะเบียน ไม่เคยมีทะเบียนกับทางกระทรวงพาณิชย์ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการยืนยันตัวตน ยืนยันว่าเขามีตัวตนอยู่จริง ซึ่งเราก็เลือกเอากลุ่มขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็พวกกลุ่มอย่างเช่นไปรษณีย์ธนาคารรัฐเป็นต้นเนี่ยเพื่อให้เขาไปลงทะเบียนไปที่หน่วยงานของรัฐ แล้วก็เข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อลงทะเบียนนะครับผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ลงทะเบียนโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐช่วยเหลือและอยู่ด้วย และเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านั้นเนี่ยในฐานะตัวแทนของรัฐเนี่ยจึงจะเป็นคนที่จะสามารถ verify สามารถยืนยันได้ว่าร้านขายหมูปิ้งอันเนี้ยตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนยันได้ว่าเขามีตัวตนไม่ใช่เป็นร้านที่เป็นเงาเป็นร้านที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะไปขึ้นเงินอย่างเดียว มันก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเงินหลวงเราก็ต้องดูแลให้มันรอบคอบรัดกุมที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยืนยันนะครับว่ากลไกนี้มีความจำเป็นและทั้งหมดดำเนินการทันก่อนที่จะเริ่มโครงการแน่นอน